สวัสดีทุกท่านครับวันนี้จะพาทุกท่านไปดูอีกหนึ่งอาการนะครับของ Honda Wave คันนี้ซึ่งเขาไปทำการเปลี่ยนน็อตตั้งโซ่หรือว่าเปลี่ยนหางปลามาหลังจากไปทำการเปลี่ยนมานะครับนี่รถขับไม่ได้เลยนะครับทุกท่านมันเป็นเพราะอะไรน็อตสเตอร์นะครับมาครูดกันกับสวิงอาร์มนะครับทำให้ล้อมันไม่หมุนนะครับทุกท่านนะเพื่อนๆคิดว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไรนะครับอ่าก็ในขณะที่ผมเล่าเรื่องอยู่นี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี คิดว่านะครับมันน่าจะเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะครับอ่าก่อนหน้านี้ขับดีๆนะครับพอไปเปลี่ยนหางปลามาขับไม่ได้ล้อล็อกนะครับสาเหตุที่มันเกิดนี่มันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรเอ่ยให้เดาให้ดูกันนะครับปัญหาก็คือนี่เลยนะครับดุมล้อ กับ ดุมสเตอร์นะครับมีระยะฟรีแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าเกิดจากอะไรนะครับอ่าหลายๆท่านนะครับอาจจะบอกว่าลูกปืนล้อแตกอ่าลูกปืนดุมสเตอร์แตกหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่ใส่บูชตัวในบูชตัวในหล่นหายหรือเปล่าบางท่านอาจจะบอกมาว่าอ่าบูชตัวนอกหายนะครับอ่าจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับนี่เห็นไหมมันติดกันเลยนะครับกับสวิงอาร์มมันจะขับขี่ได้อย่างไรแบบนี้ขับไปล้อก็ล็อกสิครับเจ้านายนะครับเข็นไม่ไปแล้วแบบนี้นะครับทุกท่านนะเอาละเดี๋ยวเรามาทำการถอดล้อลงทำการตรวจเช็คกันนะครับว่าชิ้นส่วนไหนหายชิ้นส่วนไหนเสียหายกันบ้างนะครับสำหรับเคสนี้นะครับอ่าเราทำการคลายน็อตล้อก่อนนะครับ เอฟ ซี จ้าเมื่อเราทำการคลายน็อตแล้วนะครับเราก็ถอดเพลาออกมานะครับอ่าสิ่งที่เราเห็นอันดับแรกเราเห็นบูชตัวนอกใช่ไหมนะครับแต่ทำไมมันหลวมแบบนั้นนะนะครับอ่าตรงนี้นะครับบูชตัวนอกนะครับมีอยู่นะครับทุกท่านนี่นะ นี่บูชตัวนอกนะครับมีนะครับบูชตัวนอกมีนะครับอ่าทีนี้นะครับข้างในมีอะไรเอ่ยบูชตัวในมีนะครับแต่สาเหตุที่น่าจะเกิดนะครับน่าจะเกิดมาจากลูกปืนหลวมด้วยหรือเปล่านะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราตีลูกปืนออกเลยนะครับผมจะตีส่งแบบนี้ออกไปเลยนะครับอ่ากระทุ้งออกไปเลยนะครับออกทั้งซีลออกทั้ง ตลับลูกปืนนะครับแต่ปลอกลูกปืนไม่ออก <laughs> นะครับทุกท่านนะอ่า ขอบลูกปืนนะครับขอบในบาในออกนะครับแต่บานอกยังติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับยังไม่ออกมาเลยเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับทีนี้เราก็จะเอานะครับลูกปืนออกนะครับทุกท่านนะอ่าเราจะเอาปลอกลูกปืนตลับนอกออกนะครับตรงนี้มีบูชกลางอยู่นะครับแต่บูชกลางนะครับติดกันอยู่กับอ่า บูชอ่าลูกปืนนะครับบูชกลางติดอยู่กับลูกปืนนะครับทุกท่านนะ อ่าทีนี้ปลอกลูกปืนขอบนอกนะครับติดอยู่กับสเตอร์นี่แหละนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะกระแทกกระทุ้งออกนะครับพอดีมันมีจังหวะกระทุ้งออกนะถ้ากระทุ้งไม่ ไม่ออกก็ต้องทำการเชื่อมนะครับอันนี้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นะครับทุกท่านนะ ตรงนี้เราตีออกมาแล้วสำหรับลูกปืนนะครับทุกท่านนะอ่าเมื่อเราทำการถอดลูกปืนออกมาทีนี้นะครับเราก็จะต้องทำการแยกปลอกลูกปืนกับบูชแกนกลางนะครับทุกท่านนะปลอกลูกปืนกับบูชแกนกลางเราจะทำการแยกอย่างไรล่ะในเมื่อมันติดแบบนี้นะครับรถบางคันถึงขั้นละลายติดกันเลยนะอ่าตรงนี้นะครับเคยเจอมาแล้วนะ ต้องได้ใช้อ่าหินเจียผ่าก็ยังเคยเจอนะครับสำหรับบูชตรงนี้นะครับกับปลอกลูกปืนนะครับมันละลายติดกันก็มีมาแล้ว นะครับแต่อันนี้เดี๋ยวเราลองสับออกก่อนนะครับเอาสกัดสับนะครับ นี่นะครับตีนะครับตีแรงๆแบบนี้นะครับอ่ามันแยกออกมานิดนึงแล้วอ่าแยกออกมาแล้วนะครับดีหน่อยอ้าวนะครับเดี๋ยวเรากระทุ้งแกนกลางออกนะครับไม่รู้ว่าจะกระทุ้งออกไหมอันนี้มันไม่หมุนเลยนะครับมันติดเลย นะครับเดี๋ยวลองหาคีมล็อกจับแล้วหาอะไรกระทุ้งออกนะครับเผื่อมันออกนะ ตรงนี้นะครับทุกท่านนะอ่าพอดีเอาด้ามตัวทีนะครับด้ามบล็อกนี่แหละกระทุ้งมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับทุกท่านนี่ก็คือบูชตัวกลางนะครับหรือว่าบูชสเตอร์นั่นเองบูชดุมสเตอร์นั่นเองนะครับทุกท่านนะเอาละทีนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนของการประกอบกลับนะครับทุกท่านนะลูกปืนสเตอร์ของรถ Honda เป็นเบอร์หกสองศูนย์สามนะครับเป็นเบอร์หกสองศูนย์สามนะครับทุกรุ่นเลยนะครับจะเป็นเบอร์นี้ในรถเล็กนะครับทุกท่านในรถเล็กนะต้องบอกไว้ก่อนนะออกตัวไว้ก่อนนะ ลูกปืนตัวนี้นะครับเขาอัดจาระบีมาก็จริงนะครับแต่เราจะต้องทำการอัดจาระบีเพิ่มเข้าไปนะครับนี่นะครับผมจะใส่ให้เต็มแบบนี้เลย นะครับอ่า นะครับใส่เข้าไป ยัดเข้าไปนะครับสำหรับอ่าลูกปืนนะครับจาระบีเนี่ยนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาใส่มาจากโรงงานก็จริงครับแต่ใส่มาน้อยนะครับรุ่นไหนที่มีฝาปิดสองด้านบางครั้งบางทีเขาไม่ใส่มาเลยนะเอออันนี้เราต้องแคะออกแล้วก็ทำการใส่ลูกปืนนะเวลาใส่ลูกปืนนะครับเอาตัวลูกปืนเข้าไปข้างในเอาฝาปิดออกมาข้างนอกแบบนี้นะครับทุกท่านอันนี้ตามสเต็ปเดิมของโรงงานเลยนะครับทีนี้เราก็ตีลูกปืนลงไปนะครับวิธีการตีลูกปืนลงนะครับให้ตีขอบนอกนะครับให้ตีขอบนอกนะอย่าไปตีแกนกลางนะครับเพราะว่าตีแกนกลางมีโอกาสที่จะทำให้อ่าลูกปืนนะครับมันคลอนตัวนะครับทุกท่านนะต้องตีขอบนอกนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับเราก็นะครับ จะใส่เป็น บูชแกนกลางสเตอร์กับซินนะครับวันนี้ผมใส่บูชเข้าไปก่อนนะอ่าใส่บูชเข้าไปนะครับทุกท่านโอ้ขอโทษขออภัยลืมเช็ดทำความสะอาดอ่าจาระบีเก่านะตรงจุดจุดนี้นะครับขออภัยด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเช็ดทำความสะอาดนะครับทุกท่านอันนี้รีบถ่ายทำก่อนที่กล้องจะร้อนเดี๋ยวมันจะไม่เซฟภาพให้นะครับทุกท่านนะอ่าอันนี้ตีบูชสเตอร์ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตีกลับนะครับ ตีกลับลงไปเลยนะครับอ่าเมื่อเราตีกลับลงไปแล้วทีนี้เราก็ต้องไปหาซินสเตอร์มาใส่นะครับมันจะมีซินหนึ่งตัวนะครับทุกท่านไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับเพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยใส่กันนะถ้าไม่ใส่นะครับดินฝุ่นโคลนเข้าไปหาลูกปืนจะทำให้ลูกปืนหลวมแตกเร็วนั่นเองนะครับทุกท่านเราต้องซื้อซินมาใส่อันนี้ไปซื้อมาแล้วนะครับทุกท่านนี่นะครับเราจะใส่ซินเข้าไปตีเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับก็ค่อยๆเคาะขอบนอกไล่ไล่ไล่เข้าไปนะครับจมลงไปไม่มีผลนะครับทุกท่านนะเมื่อเราตีลงไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็อย่าลืมใส่จาระบีก็แล้วกันนะครับทุกท่านใส่จาระบีแล้วก็ทำการประกอบกับนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับนี่แหละนะครับถ้าหากว่าลูกปืนดุมสเตอร์ของเรามันแตกนะครับมันก็ส่งผลอันตรายต่อผู้ขับขี่ด้วยนะครับเห็นไหมเราจะสังเกตได้จากหัวน็อตนะครับ หัวน็อตมันครูดกันกับสวิงอาร์มมีโอกาสที่ล้อจะล็อกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยนะครับทีนี้เราก็ทำการเปลี่ยนน็อตออกนะครับทุกท่านนะเมื่อเรานะครับยิงน็อตออกไปแล้วนะครับนี่นะครับเรายิงน็อตออกไปนะครับ ทีนี้นะครับบางทีเรายิงน็อตออกตรงนี้นะครับเกลียวมันอาจจะเสียก็ได้นะครับอันนี้ให้ระวังด้วยนะครับถ้าเกลียวเสียก็ต้องถอนเกลียวใหม่นะครับไปซื้อน็อตสตัดมาใส่ใหม่นะอ่าทีนี้เราก็ อ่า ใส่น็อตเบอร์สิบสองเข้าไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าใส่ได้เลยนะครับเกลียวไม่เสียนะครับมันยังลงมามันยังสึกลงไปไม่ถึงอ่าเกลียวน็อตชั้นล่างนะครับทุกท่านก็อ่าถือว่าประกอบกับอ่าใช้ได้นะครับทุกท่านทีนี้นะครับเราก็จะมาประกอบตัวรถนะครับอ่าเมื่อเราทำการประกอบตัวรถเทคนิคก็คือใช้เท้าดันด้านล่างนั่นเองนะครับทุกท่านแล้วเราก็เสียบเพลาแบบนี้นะครับทุกท่านแล้วก็ตีเพลาเข้าไปนะครับง่ายๆเลยนะครับตรงนี้นะครับเมื่อเราตีเพลาเข้าไปแล้วนะครับประกอบเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นนะครับว่าหลังจากที่เราทำการนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับดุมสเตอร์มันจะชิดกันกับดุมล้อไหมนะครับ น็อตสเตอร์จะห่างจากสวิงอาร์มมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้เอ๊ะทำไมมันตึงๆแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆตีเข้าไปนะครับทุกท่าน ใจเย็นๆนะครับมันอาจจะติดบูชนะครับส่วนมากมันมักจะติดบูชด้านในนะครับทุกท่านนะบูชตรงกลางมันมักจะตกล่องนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับทุกท่านแต่ก็อ่านี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แล้วทีนี้เมื่อทำการขันน็อตล้อเข้าไปให้แน่นนะครับทุกท่านอ่าเราปรับตึงโซ่นะครับปรับตึงโซ่ก่อนนะครับแล้วก็ขันเพลาล้อให้แน่นเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับว่า ที่เราแก้ไขปัญหาไปนั้นนะครับ ดุมสเตอร์นะครับกับดุมล้อจะห่างกันหรือว่าชิดกันมากน้อยแค่ไหนรวมไปจนถึง เรื่องของน็อตสเตอร์กับสวิงอาร์มนะครับมันจะมีระยะห่างมากไหมนะครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูกันเราแก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือเปล่านะครับอันนี้ห่างหรือไม่นะครับดูเอาเลย นะครับอ่าเปิดไฟแฟลชให้แล้วนะครับเห็นไหมนะครับดุมล้อนะครับกับดุมสเตอร์นะครับชิดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็น็อตสเตอร์กับสวิงอาร์มห่างกันนะครับเป็นเซนสองเซนกันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเคสนี้นะครับเกิดปัญหาอยู่ที่ลูกปืนนะครับลูกปืนลูกปืนนะครับนี่ลูกปืนมันหลวมมันจะแตกแล้วนะครับบางเคสเท่าที่ผมเจอมาไม่มีบูชสเตอร์มาเลยก็มีนะครับทุกท่านเอาละคลิปนี้จบเท่านี้ครับ